โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร ทองสาย รัชพงษ์และครอบครัว กัลยาณมิตร แองเจล่า และกัลยาณมิตร แอดดี้ อัลเมโด พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสุภาพร เนื้อไม้ดีและครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ และกัลยาณมิตรโดนัลด์ โฮคแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชน ผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรม จากพระอาจารย์ทยา เขมะธัมโม ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง ลักษณะการให้ผลของกรรม ข้อคิดจากชาดก โดยสรุปธรรมะได้ว่า กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ได้แก่ กระทำทางกาย เรียกกายกรรม ทางวาจา เรียกวจีกรรม และทางใจ เรียกมโนกรรม กรรมแบ่งได้สองประการคือกรรมดีหมายถึง การกระทำโดยสุจริต ทางกาย วาจา ใจ เรียกว่ากุศลกรรม หรือบุญ และกรรมชั่วหมายถึง การกระทำโดยทุจริต ทางกาย วาจา ใจ เรียกว่าอกุศลกรรม หรือบาป จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญ ของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดากันทุกคนค่ะ